สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ DC อยู่ที่หาดสำราญครับ จังหวัดตรังนะครับ ไม่กินไม่กินโค้กกินไม่ได้ นี่ โค้กกินไม่ได้ไปวายไปเอามาจากตรงไหนไป เนี่ยเอามาจากตรงไหนไปวายไป เร็ว งัดกินโค้ก ให้พอให้พอมาเร็ว ให้พอไหม ให้พอไหมไม่ให้อ๋อ ฝนตกครับมาเที่ยวทะเลทั้งที <laughs> กลายเป็นผู้ประสบภัยซะงั้น ฝนตกซะแล้ว มา มา ไอ้
ดูกันเกม
แต่จะกินเลยนะเอาเยอะเก่งๆเก่งๆ สวัสดียามเช้าครับ สวัสดีครับโอเคสวัสดีไป แก่ไปเดี๋ยวพอพาไปชม ตาลี่ว่าเช้าเช้า ตาลี่ยามเช้า จีเดินไหม จีเดินตาลี่ไหม จีเดินตาลี่ไหม ว้าว เอีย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  อะไรปูนะ ไหนได้มั้งวะ นี่ลูกปูไปแน่เลยนี่มาเลยปูนี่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  ดีนี่นี่ปู นี่มาเลยปูดิ นี่บอกแควกกันเลย นี่มีปูกันสิปูอะไรวะ ปูครับ ไปเร็ว ปูไปเร็ว ปูวิ่งไปเร็วปูวิ่งไปเร็ว ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดท่องเที่ยวนะครับ เป็นบริเวณก็เรียกว่า หาดสำราญนะครับ ก็จะมีประติมากรรมปูด้วยนะครับกับทิวส้น มากมายกันเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูประติมากรรมปูด้านหน้ากันนะครับ หาดสำราญ เดี๋ยวเดินทางกันไปต่อที่ หาดเจ้าไหมนะครับ อุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมถ้าจำไม่ผิดนะครับโอเคไปเจอกันที่หาดเจ้าไหมนะครับ สถานีถัดไป อุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหม เขาเบอะไรวะเบนะ <laughs> เดี๋ยวไปเดิน รอบเข้ากันนะ เส้นทางศึกษาธรรมชาติเขาแบนะอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมครับ โอเคไปเลย มาเลยมาเลย ไปสลับกันอุ้ม ไปเดินสลับ โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอเค โอเค เหนื่อย เหนื่อยแล้วก็นักกัน มาเลย น้องไปกิบได้เร็วเนาะ บายบาย
เอ็กหนึ่งถาข้อหนึ่งถา
เอาหนึ่งจ๋าเร็วในจ๋าล้อกันปือวะ
แมว
ไปไปเดี๋ยวรอก่อน
นี่นะคะขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ ก้าวจ้ะ
ดีตอดมวกกับบอมวก
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้
สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดตรังนะคะ
เป็นยูทูบเบอร์นะคะ
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
เก็บมือเลย
ฮัลโหลเล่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 
โอ้
โอ้ไม่โดนไปมันรับแจ้งเอง
โอ้ยตรงนี้สวยเนี่ย
น้องคะน้องทำดีๆหน่อยค่ะ
นู้กล้องนู้ค่ะน้อง เล็บลิ้นค่ะแหละ ระหว่างนะคะตอนนี้เรากำลังรอดาราถ่ายรูปนะคะสักครู่ค่ะเขามาแล้ว นะคะ ขอสัมภาษณ์พี่ดาราหน่อยค่ะ พี่ดารา ค่ะ
โอเค
โอเควันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ไหนครับยกโอเคไหมครับวัยรุ่น
ยังไหวโอเค พี่ดารา มันเคี้ยว
เคี้ยวกิ้ว โอเค
เคี้ยวกันเลยค่ะ
ไปเดี๋ยวไปไป
ไหน
เดินต่อเดินต่อ
สนุกมาก
อีก 50 เมตร เมื่อถึงวงเวียนใช้ทางออกที่ 2
ถึงแล้วครับพิพิธภัณฑ์ สัตว์น้ำ ราชมงคลวิทยาเขตตรังนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านในกันนะครับว่า บรรยากาศด้านในจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ถือว่าเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับที่ได้มา
กระต่าย
นู่กันกระต่ายกัน
ก็เลย
ไอ้มันกินนะนี่นี่ไหมนี่
นี่
เอาลูก
ให้กระต่ายด้วยดิกันอย่าทำกระต่ายเนี่ย
เอาตัวนี้อึ้งดูจัง
คนละกระต่าย
น้องเอาน้องตื้อเลยลูกไอ้มันกินเลยลูก
เอากระ
ไอ้มันกินเลยลูก
กินเลย
มามา ปอนปอน
ปล่อยเลยปล่อยเลย อะ
กันเอง เอาไปไปข้างในหลับไป เอาไปข้างในลูกกัด
ไป ไป เนี่ยเดี๋ยวคนออกจากนี้เข้าจากนี้ วันหยุดนะครับ วันปกติเปิด 10 โมง มาดูค่าบริการครับค่าบริการพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำในรูปแบบ เทคโนโลยีศตวรรษที่ 21 ผู้ใหญ่ 60 บาทเด็กอายุ 35 ปี 30 บาท จะมีของการแสดงโชว์แมวน้ำด้วย โอ้ โดยที่ 3D อ๋อ
ย้ายลงจับ ก็ไม่ให้จับ นี่ไง ไม่ก็บอกแล้วข้างในว่าอย่าเตะ แต่ก็น่าจะจับได้อยู่มั้งลองเตะไป
ไป
อ๋อดูได้กัน
เดินต่อไป
ปลากาย
ป้าป้า นี่มาเลยป้าตรงนี้นี่นี่นี่ ดูเลยตรงนู้นล่ะ ว้าวลูกกิ๊บปลาดิตัวแต่ ป้าป้า เอานี่กันโอ้นี่กัน ป้าป้า ว้าว ได้ปะ อ่าฮะ ป้าป้า ป้าป้า อ๋อเมื่อที่อยู่ในน้ำตกกัน นี่ปลาเล็กตัวใหญ่ ตัวเนี้ยล่ะ ปลาเล็กตัวใหญ่
มาที่กองเลยปะ
นี่ ที่เดิน เอา ปลาช่อนอเมซอนของจริงของจริง
มิน่ะ
เท่กัน ฉลามวาฬนี่ชาฉลามวาฬนี่ โอ้ ว้าวมีท่ามีตีกันนุ๊ก ไปทะเลต่อครับ ตรงข้ามพิพิธภัณฑ์ก็จะเป็น ชายทะเลในชายทะเลอยู่ไหนครับอยู่นู้นโอเค อ๋อป้าไปเลยป้าหลัง